วันเสาร์ตอนสายๆ นะคะ วันนี้มาดูสวนพริกพี่แดง โอ้ มีแม่ๆ มาเก็บพริกด้วย อันนี้มาจ้างเก็บบ่คะคุณยาย พันจ้างเก็บบ่
จ้างเก็บค่ะ
อันนี้พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตเนาะ แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วเด้ แต่ว่าราคามันขึ้นเลยเด้ ซุปเปอร์ฮอตตอนนี้มันกิโลละ 30 บาทละ พันจ้างคุณยายเก็บกิโลเท่าไหร่นี่
กิโลละ 10 ค่ะ
กิโลละ 10 บาท โอ้ ได้ราคาดีเด้นี่ เจ้าของก็ได้ 20 บาท เพราะว่าพริกมันกิโลละ 30 มากันจักคนมื้อนี่
มากันเจ็ดคนค่ะ
โอ้ เจ็ดคน
ค่ะ
พี่น้องบ้านเลอนี่
พี่น้องบ้านโพนบกค่ะ
พี่น้องบ้านโพนบก
ค่ะ
พริกก็งามงามเนาะ ท่วมหัวเลย
ค่ะ พริกงามค่ะ
อ๋อ มีแต่ตัวเขียวๆ
ค่ะ พริกเขียว
อันนี้คือพริกพันธุ์ซุปเปอร์ฮอต
ค่ะ
30 บาทได้ราคากิโลหนึ่ง
ค่ะ ให้เจ้าของสวน 20 บาท
เหลือ 20 บาท
ค่ะ
เจ้าของเขาไม่ได้มาบ่พี่แดง อันนี้ก็มาจ้างเก็บบ่ อันนี้ก็ได้มานำกันบ่คะ พริกยังเหลือเยอะอยู่ แต่ว่ามันก็ใกล้หมดอายุแล้ว ได้จักกิโลแล้วล่ะ ตั้งแต่เช้ามานี่
ยังบ่ชั่งเลยค่ะ เพิ่งมา
อ๋อ
มาสาย
ต้องมาแต่เช้าๆ มันจะบ่แดด
แม่นค่ะ